Dabei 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 คำง่ายๆคำนี้ในภาษาเยอรมันนะคะ หลายคนยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเขาแปลว่าอะไรใช้ยังไงนะคะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะคะ ออนมีคำตอบให้ ดูคลิปนี้ของออนให้จบนะคะ รับรองว่านะคะ ดูจบแล้วเนี่ย เข้าใจพูดได้ใช้เป็นเลยนะคะ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน German with Onya กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอธิบายคำนี้ค่ะ คำที่พูดไปคือคำว่า dabei คำนี้เขามีหลายความหมายมาก ไม่ได้มีแค่ความหมายเดียว แต่วันนี้ออนจะไม่มาบอกให้ทุกคนนั่งจำความหมายแต่ละความหมายนะคะ เพราะว่าพอจำความหมายไปแต่ใช้ไม่เป็นมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แต่วันนี้นะคะออนเนี่ยได้เตรียมนะคะตัวอย่างของแต่ละความหมายมา เพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้น คือดูคลิปออนจบแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าใจพูดได้ใช้เป็นนะคะ คือแต่ละความหมายเนี่ยมันก็ใช้ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้นะคะออนขอใช้หน้าจอนิดหนึ่งเพราะว่าออนเตรียมเนื้อหามาเยอะนะคะ มาดูกันที่หน้าจอเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูเลยนะคะ dabei นะคะคำนี้เป็น adverb นะคะคือคำวิเศษณ์นั่นเอง คือมีหลายความหมายมาก มาดูตัวอย่างประโยคแรกกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะอ่ะ คิดก่อน Ich habe ein Buch นะคะ mit CD bei Amazon bestellt, aber die CD war nicht dabei. ประโยคนี้หมายถึงว่า เอ้ย ฉันเนี่ยสั่งซื้อหนังสือพร้อมซีดีที่เว็บไซต์นะคะ Amazon คือถ้าเป็นภาษาเยอรมันจะออกเสียงเป็น Amazon นะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น Amazon นะคะ ภาษาไทยบ้านเราก็ Amazon อ่ะ ทีเนี้ยแต่ว่า aber นะคะ แต่ว่า die CD war nicht dabei ประโยคนี้มันหมายถึงว่า dabei ในประโยคนี้หมายถึงว่า เอ้ย CD ไม่ได้ติดมาด้วย ไม่ได้มาพร้อมด้วยนั่นเองนะคะ war nicht dabei ตัวอย่างประโยคที่2 Gestern นะคะ Abend gestern Abend เมื่อวาน waren wir im Kino, aber Sarah war nicht dabei นะคะประโยคนี้หมายถึงว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยพวกเราไปดูหนังกัน แต่ว่าซาร่าเนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะ ก็คือไม่ได้ไปดูหนังด้วย ไม่ได้ไปพร้อมด้วย ไม่ได้มาด้วย ไม่ได้ไปดูหนังด้วยนั่นเองนะคะ dabei ในลักษณะนี้ จะคล้ายๆกับเหมือน die CD war nicht dabei ก็คือ CD ไม่ได้มาพร้อมด้วยนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นคนนะคะซาร่า war nicht dabei ซาร่าไม่ได้ไปด้วยนั่นเองเมื่อวานนะคะะตัวอย่างประโยคต่อมา เร็วไปไหม <laughs> ไม่น่าเร็วเนาะอ่ะ Ich habe mein Handy immer dabei นะคะประโยคนี้นะคะ Handy ก็รู้แล้วนะ คือมือถือนะคะก็คือฉันเนี่ยมีมือถือติดตัวตลอดเวลา ประโยคนี้หมายถึงว่า dabei ในประโยคนี้หมายถึงว่ามีมือถือติดตัวตลอดเวลา เอามาด้วยติดตัวมาด้วยตลอดเวลานั่นเองนะคะ dabei ในลักษณะนี้หรือจะบอกว่า oh je, ich habe heute mein Handy nicht dabei ก็คือโอ้วันนี้ฉันลืมโทรศัพท์อ่ะก็คือไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวมาด้วยนั่นเองนะคะอ่ะ อ่ะมาดูตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ เห็นไหมคะ Wir gehen heute Abend นะคะ etwas นะคะ trinken นะคะ Hast du Lust หรือจะชวนกันหลายๆคนก็ Habt ihr Lust นะคะก็คืออ่ะแปลก่อน เฮ้ยวันนี้พวกเราจะไปหาอะไรดื่มกันนะคะ Wir gehen heute Abend ก็คือวันนี้ตอนเย็นนะคะ etwas trinken จริงๆ etwas เนี่ยคือถ้าเป็นภาษาพูดนะคะ was trinken ก็ได้นะคะตัด et ออกก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่อย่างใดนะคะสื่อความหมายเหมือนกันนะ ก็คืออ่ะวันนี้ตอนเย็นเนี่ยเราจะไปหาอะไรดื่มกันนะคะเธอไปด้วยไหม นะคะ Hast du Lust ก็คือเธอไปด้วยไหมหรือเธออยากไปไหมถ้าถามหลายๆคนก็ Habt ihr Lust นะคะเฮ้ยพวกเธอไปด้วยไหมพวกเธออยากไปไหมนั่นเองนะคะอ่ะ ถ้าเราบอกว่าไปนะคะ Ja ich bin dabei นะคะก็คือ dabei ในลักษณะนี้ที่บอกว่า Ja ich bin dabei ก็คือฉันไปด้วยฉันทำด้วยฉันจอยด้วยนั่นเองนะคะmitmachen นะคะไปด้วยทำด้วยจอยด้วยไปด้วยนั่นเองนะคะเอาด้วยอย่างเงี้ย Ja ich bin dabei อ่ะมาดูตัวอย่างต่อมา Du kannst นะคะ dabei sitzen brauchst nicht zu stehen นะคะประโยคในวงเล็บนะคะที่ออนวงไว้ให้คือเพื่อขยายความนะคะถ้ามีคนมาพูดประโยคนี้กับเราว่าเฮ้ย du kannst นะคะ dabei sitzen หมายถึงว่าเฮ้ยนั่งลงก็ได้นะคะคือเราอาจจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างอยู่นะคะแล้วเรายืนนะคะแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยนั่งลงก็ได้นะคะนั่งลงทำกิจกรรมก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ dabei ในประโยคนี้มันหมายถึงว่าเฮ้ยเธอนั่งลงก็ได้นะคะออนขยายความให้ด้านหลังนะคะเห็นไหมคะที่บอกว่า brauchst นะคะ brauchst nicht zu stehen du brauchst du nicht zu stehen นะคะคือเธอไม่จำเป็นต้องยืนอ่ะdu kannst dabei sitzen ก็คือนั่งลงก็ได้นั่นเอง dabei ในประโยคนี้นะคะ อ่ะมาดูประโยคต่อมา นี่มันเป็นภาษาพูดนะภาษาพูดคือ Umgang นะคะ umgangssprachlich นะคะคือไม่ใช่ภาษาที่มันเป็นทางการนะ Was ist schon dabei นะคะหรือ da ist doch nicht นะคะ dabei นะคะสองประโยคนี้ความหมายเหมือนกันนะคะมันก็คืออะไรกันนะกันหนามันไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลยมันไม่ใช่แบบเรื่องยากมากมายคือใครๆก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องยากไม่แย่ใครๆก็ทำได้นะสองประโยคนี้สื่อความหมายเหมือนกัน มาดูตัวอย่างประโยคที่ออนเตรียมมาเพื่อขยายความนะคะ Nackt in die Sauna นะคะ Nackt in die Sauna คือแก้ผ้าหรือโป๊นะคะที่ซาวน่านั่นเองนะคะ Was ist schon dabei ก็คือเฮ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนานะคะหรือ da ist doch nichts dabei นะคะก็คือเฮ้ยมันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะการแก้ผ้าที่ซาวน่านะคะจะเห็นว่า dabei ใน2ประโยคนี้เขาสื่อนะคะเขาหมายถึงว่ามันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยมันไม่ใช่จะเป็นปัญหาเลยไม่เห็นจะแย่เลยอะไรประมาณนี้ เห็นไหมคะออนจะบอกว่าเราไปจำความหมายไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ได้หมายถึงแบบมีความหมายเดียวอย่าง cat แมวอะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์ฉะนั้นเวลาเราใช้นะคะหรือเรานึกถึงคำนี้ขึ้นมาเราก็ต้องดูสถานการณ์ที่เราประสบอยู่ด้วยทุกคนนึกออกไหม เอาละต่อ มาดูนะคะ ตัวอย่างต่อมา es bleibt dabei นะคะประโยคนี้นะคะมันหมายถึง พูดถึงการตัดสินใจที่เราทำอะไรไปแล้วเราไม่เปลี่ยนใจนะคะดูตัวอย่างประโยคนะคะอย่างเช่นนะคะออนยกตัวอย่างว่าทะเลาะกับแฟนเราหนีมาบ้านแม่แฟนมาตามนะคะแฟนมาตามแล้วก็ถามเราว่าจะกลับไม่กลับเราก็บอกไม่กลับเธอจะอยู่กี่วันไม่รู้ใช่จะอยู่เป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างนี้นะคะแล้ว แฟนก็อาจจะถามเราว่า Willst du dir das vielleicht nicht noch einmal überlegen นะคะประโยคนี้มันหมายถึงว่าเธอไม่อยากจะคิดอีกทีเหรอไม่อยากจะทบทวนอีกทีเหรอแล้วเราอาจจะพูดว่า nein nein es bleibt dabei นะคะ dabei ในประโยคนี้มันก็หมายถึงว่าไม่อะฉันไม่เปลี่ยนใจนะคะฉันตัดสินใจไปแล้วฉันไม่เปลี่ยนใจก็คือคงอยู่อย่างนี้นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างประโยคที่8นะคะประโยคที่8 er bleibt dabei นะคะก็คล้ายๆกับประโยคแรกนะคะประโยคแรก es bleibt dabei er bleibt dabei เนี่ยออนหมายถึงว่าอ่ะออนก็ใส่เท่ากับให้นะคะสมมุติ er ก็คือ Peter นะคะ Peter ändert นะคะ ändert sich seine Meinung nicht นะคะ คือมันอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ ปีเตอร์ได้ตัดสินใจอะไรไปแล้ว แล้วเราก็พูดว่าเออ er bleibt dabei ก็คือปีเตอร์มันไม่เปลี่ยนใจ คือเราจะพูดว่า er bleibt dabei สั้นๆก็ได้ หรือเราจะบอกว่าเออ Peter ändert นะคะ sich seine Meinung nicht Meinung ก็คือความคิดจิตใจนั่นเองนะคะ ändert ändert เนี่ย er Umlaut นี่นะ บางมาจากคำว่านี่นะคะ enden นะคะ enden นะคะบางที่นะคะ r Umlaut อาจจะออกเสียงเป็น r นะ บางที่พื้นที่ของเยอรมันทุกคนต้องลองไปสังเกตนะคะเขาอาจจะออกเสียงเป็น enden ก็ได้ก็ไม่ผิดนะคะแต่ถ้าภาษากลางเนี่ยก็เป็น enden นะคะ enden นะคะทีนี้พอเป็น Peter เป็น er ก็ต้องเป็น endet นะคะ endet คือผันนะนึกออกปะเอาล่ะ คือถ้าเราพูดประโยคนี้ er bleibt dabei er bleibt dabei มันก็หมายถึงว่าเออเขาไม่เปลี่ยนใจนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อมานะคะยกชื่อ Peter เหมือนเดิมนะคะ Peter ist sehr beschäftigt. Beschäftigt มันก็คือยุ่ง เติม sehr เข้าไปมันคือยุ่งมากนะคะ Aber dabei immer freundlich นะคะ คือออนมีวงเล็บ trotzdem ให้นะคะจะบอก คือ dabei หรือ trotzdem นะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ประโยคนี้เอาแปลก่อน ประโยคนี้หมายถึงว่าพีเตอร์เนี่ยยุ่งมากนะคะ แต่ยังไงนะคะ aber dabei immer freundlich. Freundlich มันก็คือ friendly ใจดี เป็นมิตรแบบว่ายิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้แบบยุ่งมากก็หน้าบึ้งอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ก็ยังเป็นมิตรเห็นไหมคะ หรือเราจะไม่ใช้ dabei ก็ได้นะ เราจะใช้คำว่า trotzdem ก็ได้นะ Peter ist นะ sehr beschäftigt, aber trotzdem นะคะ immer freundlich ก็ได้นะคะ ก็คือ เฮ้ย ถึงแม้ว่าปีเตอร์เนี่ยอาจจะยุ่งมาก แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ เขาก็ยังใจดีนะคะ หรือเป็นมิตรเสมอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างอีกให้ดู อ่ะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อมาก่อน เห็นไหมคะอ่ะ Räumt Räumt เนี่ยเป็นประโยคคำสั่งนะคะ พอมันมาจากคำว่า räumen räumen คือการเก็บกวาดนะคะ räumen Räum endlich den Tisch ab นะคะ ก็คือประโยคนี้เฮ้ย เก็บโต๊ะสักทีดี เก็บโต๊ะสักทีดี เก็บกวาดโต๊ะหรือทำความสะอาดโต๊ะสักทีสินะคะ โต๊ะอาจจะรกนะคะ จานเจินเต็มเลยนะคะ เก็บโต๊ะสักทีสิ และถ้าเราบอกว่า ich bin ja schon dabei, ich bin นะคะ schon dabei หรือจะ ich bin ja schon dabei ก็ได้นะ ก็คือหมายถึงว่า เฮ้ย เก็บอยู่เนี่ย เก็บอยู่ทำอยู่เนี่ย เก็บโต๊ะอยู่นะคะ เห็นไหมคะ dabei ในลักษณะนี้ในสถานการณ์นี้อ่ะ ตัวอย่างต่อมา dabei ใช้นะคะ ในลักษณะแทนคำว่า obwohl หรือ trotzdem ที่ออนพูดไปแล้วนะคะ นี่นะคะอ่ะตัวอย่างประโยค Er hat mich geschimpft นะคะ geschimpft มาจากคำว่า schimpfen นะคะ คือไม่พอใจ โมโห โกรธ ดุด่าบ่นต่อว่านั่นเองนะคะ Dabei habe ich nichts getan นะคะ nichts bs ก็คือ nichts getan นะคะ เป็นรูปอดีตนะคะ getan มาจากคำว่า tun นะคะ ก็คือฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็คือเขาไม่พอใจเขาโมโหโกรธต่อว่าฉันนะคะ ทั้งที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ หรือเราจะใช้ obwohl ใช้คำว่า trotzdem แทนก็ได้นะ แทนคำว่า dabei ก็ได้นะ ประโยคมันก็เหมือนเดิมนะคะ Er hat mich geschimpft นะคะ Trotzdem habe ich นะคะ nichts getan นะคะ ก็คือเขาเนี่ยโกรธโมโหไม่พอใจแต่ว่าอะไรฉันเนี่ย trotzdem นะคะไม่ว่ายังไงหรือถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเขาก็ยังโกรธโมโหต่อว่าดูด่าฉันนะคะ หรือใช้ในลักษณะที่เป็นใช้กับ obwohl นะคะ obwohl อ่ะ Er hat mich geschimpft นะคะ obwohl ich nichts getan habe ก็คือ แม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขาก็ยังโมโหนะคะต่อว่าไม่พอใจนะคะดุด่าบ่นฉันอยู่ดีนั่นเองนะคะ จะเห็นว่า dabei ในลักษณะนี้ใช้แทนคำว่า obwohl หรือ trotzdem ก็ได้นะคะสื่อความหมายเหมือนกัน เอาละสไลด์สุดท้ายนะคะสไลด์สุดท้าย dabei นะคะใช้นะคะในลักษณะคำว่าแทนนะคะคำว่า während während มันก็คือระหว่างที่คือการทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันนะคะหรือใช้ในลักษณะคู่กับคำว่า wenn นะคะมาดูตัวอย่าง Ich putze die Wohnung นะคะ dabei höre ich นะคะ immer Musik นะคะก็คือฉันเนี่ยทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์นะคะพร้อมกับฟังเพลงไปด้วยนะคะ dabei ในลักษณะนี้ก็สื่อในลักษณะที่ว่าเอ้ยพร้อมๆกันทำไปด้วยกันนะคะหรือเราจะไม่พูดคำว่า dabei เราใช้คำว่า wenn ก็ได้นะคะ wenn ich die Wohnung putze นะคะ höre ich immer Musik นะคะก็คือเมื่อฉันนะคะทำความสะอาด Wohnung หรือถ้าฉันทำความสะอาด Wohnung ฉันก็จะฟังเพลงไปด้วยนั่นเองนะคะหรือใช้ dabei นะคะในลักษณะแทนคำว่า während während นะคะก็คือระหว่างที่นะคะขณะที่นั่นเองพร้อมๆกันนะคะ während ich นะคะ die Wohnung putze höre ich immer Musik ประโยคนี้ก็หมายถึงว่าเอ้ยในขณะที่ฉันทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์หรือระหว่างที่ฉันทำความสะอาดเมนต์ฉันก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะหรือฉันฟังเพลงไปด้วยพร้อมๆกับนะคะขณะที่ฉันทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นนะคะตัวอย่างการใช้งานคำว่า dabei ในสถานการณ์ต่างๆนะคะเหมือนที่ออนบอกไปอย่าไปจำความหมายให้จำว่าคำนี้เขาใช้นะคะสื่ออะไรสื่อในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะคะออนหวังว่านะคะดูคลิปนี้ของออนจบแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจะเข้าใจพูดได้ใช้เป็นนะคะเอาละค่ะยังไงนะคะออนก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ถามออนมาใน inbox นะคะว่าอยากจะพูดเป็นเร็วพูดเป็นเร็วทำยังไงมันไม่มีทางลัดออนบอกเลยมันไม่มีทางลัดทุกอย่างต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝนนะคะและสิ่งสำคัญคือต้องกล้าพูดไม่ต้องกลัวผิดต้องกล้าพูดกล้าสื่อสารคือถ้าเราไม่กล้ามันจะพูดไม่ออกทุกคนนึกออกไหมคะเอาละค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยนะคะอยากสนับสนุนผลงานออนคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปหน้าค่ะ Ciao.